โอเคสวัสดีครับเรามาดูกันนะครับคําถามที่ทางลูกค้าส่วนใหญ่ถามเนี่ยก็คือว่าบางทีแล้วเวลาใช้เครื่องพ่นหมอกควันไปสักพักนเนี่ยพ่นเครื่องพ่นพ่นออกมาเป็นหมอกควันบางทีก็จะพ่นออกมาเป็นน้ําหรือบางทีพ่นควันออกมาไม่เป็นควันขาวโพลนเรามาดูกันครับว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไร ได้แล้วครับโอ <Okay. S 2> เคแล้วเดี๋ยวจะเปิดออกมาครับให้ดูจะเปิดฝาถังให้ดูครับเพื่อแสดงว่าน้ำเนี่ยครับมันไปอยู่ก้นตรงนี้ครับน้ําไปอยู่ตรงก้นน้ามันมันลอยถูกไหมครับพอมันลอยเสร็จปุ๊บไอท่อเราเนี่ยไปดูดตรงก้นขึ้นมาทําให้ดูดน้ําออกมาก่อนทําให้ควันเนี่ยมันไม่ไม่มีวิธีไม่ต้องตกใจครับเรามีฝาถังตรงนี้ครับถ่ายน้ํามันกับน้ําออกมาได้เลยครับง่ายมากตรงนี้ ถ่ายออกมาครับชั้นบนเป็นน้ําน้ํามันนะครับชั้นล่างเป็นน้ำํำเปิดเลยครับไกลๆน่มันจะพุ่งไม่ต้องตกใจครับถ่ายออกมาเลยครับอันนี้ก็คือว่าเป็นน้ํามันผสมกับตัวน้ํายาน้ํนาายแล้วก็น้าครับก็น้ํานั่นเองครับเป็นสาเหตุที่ทําให้เครื่องพ่นหมอกควันเนี่ย พ่นออกมาเป็นน้ําบ้างเป็นควันบ้างหรือว่าพ่นไม่ต่อเนื่องนั่นเองนี่แหละครับปกติแล้วน้ํมันมันจะเป็นสีดําเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมนะเข้าไปก็เลยเปลี่ยนสีใช่ลูกค้าบางท่านถามมาเยอะกันเหลือเกินทาไมไม่ติดไม่มีควันนะครับเราใส่ดีการแก้แค่นี้ครับถ่ายออกครับแล้วก็น้ํามันดีเซลครับใส่เข้าไป เขาฉีดพ่นตามปกติเลยนะฮะวิธีการแก้โอเคนั่นคือวิธีการแก้ที่ถูกต้องนะครับ